ท่านประธานที่เคารพครับ ผมธีรัจชัย พันธุมาศ ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตหนองจอกมีนบุรีและกระบังพรรคประชาชน วันนี้ผมขออภิปรายงบประมาณวาระหนึ่งในส่วนของงบประมาณจัดซื้อหนังสือเรียนครับ ท่านประธานครับ การศึกษาถือเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ รัฐ จึงให้ความสำคัญอุดหนุนงบประมาณอย่างมากเพื่อประชาชนเข้าถึงการศึกษา ซึ่งรัฐนั้นก็มีการให้เงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนในด้านต่างๆด้านหนึ่งที่รัฐให้ความสำคัญมากก็คือหนังสือเรียนครับ ท่านประธานครับ ในแต่ละปีรัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณเพื่ออุดหนุนการซื้อหนังสือเรียนให้โรงเรียนทุกสังกัดปีละประมาณ 9,000 ล้านบาท หากนับเฉพาะโรงเรียนในสังกัดสพฐ.หรือคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ละปีรัฐสนับสนุนงบประมาณในการซื้อหนังสือเรียนตกปีละ 5,000 ล้านบาทครับ ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 นี้สพฐ.ได้รับงบประมาณตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงจบการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเงินอุดหนุนค่าหนังสือเรียนจำนวน 5,057 ล้านบาทปรากฏตามในเล่มขาวคาดแดงที่ทางสภาแจกให้ครับ สำหรับหนังสือเรียนที่โรงเรียนแต่ จะซื้อนั้น จะแบ่งเป็น2ส่วนครับท่านประธาน ส่วนแรกคือหนังสือเรียนจากสำนักพิมพ์เอกชน ที่มีเอกชนเป็นผู้แต่ง หนังสือและจะพิมพ์ขายเอง โดยต้องสอดคล้องกับหลักสูตรตัวชี้วัดต่างๆและได้รับอนุญาตจากสพฐ.ส่วนที่2คือหนังสือฉบับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีหน่วยงานรัฐ เองอย่างสพฐ.และสสวท.หรือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผู้แต่งครับ แต่ ไม่ได้พิมพ์เองครับ การพิมพ์จะแยกให้องค์การค้าสกสคหรือชื่อเต็มคือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการครูและบุคลากรการศึกษาดูแลการพิมพ์และการจัดจำหน่าย องค์การค้าเป็นส่วนหน่วยงานสังกัดสกสค โดยมีชื่อที่น่าจะคุ้นมากกว่าก็คือศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ครับ ที่ขายอุปกรณ์การเรียนต่างๆนั่นเองครับที่ท่านได้ทราบกันดูนะครับงานก็คือบริหารร้านศึกษาภัณฑ์ พาณิชย์ปัจจุบันมีอยู่7สาขา นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนโรงผลิตอุปกรณ์การเรียน2แห่งโรงพิมพ์1แห่งอยู่แถวลาดพร้าวและงานหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือดูแลเรื่องการพิมพ์หนังสือเรียนของรัฐครับ สาเหตุที่การพิมพ์หนังสือเรียนแยกไปอยู่ภายใต้องค์การค้าเพราะ ในอดีต องค์การค้าเคยสังกัดคุรุสภามาก่อน เชื่อว่าการขายหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนจะเป็นแหล่งรายได้หนึ่งที่จะทำกำไรย้อนมาเป็นสวัสดิการของครูต่างๆทั่วประเทศได้ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นในอดีตได้กำไรครับ แต่ช่วงหลังกลายเป็นยิ่งทำ ยิ่งขาดทุนตลอด สะสมมาเป็น10 ปี หนี้จนต้องเป็นหนี้เยอะนะครับกู้มาปรับโครงสร้าง ปลดคนปัจจุบัน แม้มีโรงพิมพ์แต่ก็ต้องเลิกพิมพ์หนังสือเอง เปลี่ยนมาใช้การจ้างพิมพ์ตอนนี้พอกลับมามีกำไรบ้างแต่ก็ยังมีหนี้ค้างอยู่ประมาณ 4,000 ล้านบาทครับท่านประธาน ในแต่ละปี องค์การค้าสกสค จ้างพิมพ์หนังสือเรียนตกปีหนึ่งประมาณ 900 ล้านบาท หากรวมพิมพ์ปก พิมพ์กล่องใส่กล่องนะครับตีกลมๆว่า 1,000 ล้านบาทครับ และขายหนังสือเรียนให้โรงเรียนต่างๆซึ่ง หากคิดตามราคาปกที่ขายโรงเรียนคูณด้วยจำนวนเล่มจะได้ตกปีละประมาณ 2,000 ล้านบาทครับ เท่ากับว่า องค์การค้ามีส่วนต่างรายได้กับต้นทุนการพิมพ์เพิ่มอีกกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี ประเด็นสำคัญก็คือ เงินกว่า 1,000 ล้านบาทนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากค่าพิมพ์ คุ้มหรือไม่ ถ้า มองในฝั่งองค์การค้าคือ องค์การค้ามีรายได้เพิ่มขึ้น 1,000 ล้านบาทครับ แต่ถ้ามองในแง่ฝั่งงบประมาณของรัฐคือรัฐต้องจ่ายเงินค่าหนังสือเรียนจากภาษีของประชาชนแพงขึ้นอีก 1,000 ล้านบาท ท่านประธานสงสัยไหมครับว่าหนังสือแพงมันแพงได้อย่างไร ส่วนเกินจากการขายหนังสือ 1,000 ล้านบาท มันมีปัญหาอะไรบ้าง และเป็นงบประมาณ ปลวกกินหนังสือได้อย่างไร เรามาตามดูกันนะครับ ท่านประธานครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือต้นทุนที่เสียไปจากการให้องค์การค้าเป็นตัวกลางในการบริหารจัดการ อย่างที่ผมกล่าวแต่ต้นว่า องค์การค้ามีส่วนเกินประมาณปีละกว่าพันล้านบาทครับ จากการขายหนังสือในราคาปก แต่เอาเข้าจริงนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจริงๆเหลือเพียง247ล้านบาทเท่านั้น ตัวอย่างปรากฏในงบการเงินปีงบประมาณ 2567 ครับ ดูแล้วพบว่าการให้องค์การค้าเป็นตัวกลางในการขายนอกจากจะเสียรายจ่ายอุปกรณ์งบบริหารด้านศึกษาภัณฑ์แล้วองค์การค้ายังไม่ได้จัดการขายหรือส่งหนังสือเองครับ แต่ไปเป็นนายหน้าค้ากำไรเสียเอง ปล่อยให้ตัวแทนจำหน่าย12รายมาขายหนังสือแทน ท่านประธานครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าปกติแล้วการซื้อหนังสือเรียนนั้นทุกปีสพฐ.จะนำหนังสือของทุกสำนักพิมพ์เข้าระบบในบัญชีการเรียนรู้ของเว็บไซต์ ของสพฐ.ให้โรงเรียนต่างๆมาเลือกหนังสือในช่วงต้นปีของการศึกษานั้นๆจากนั้นโรงเรียนก็จะทำการจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนตั้งคณะกรรมการจัดซื้อตามกระบวนการโรงเรียนต่อไปโรงเรียนสามารถเลือกซื้อจากสำนักพิมพ์ได้ปรากฏบัญชีได้โดยอิสระเสรี แต่ ในทางปฏิบัติแล้วนะครับลูกค้าหนังสือเรียนก็คือ ต้องซื้อจากองค์การการจ้างพิมพ์ขององค์การค้า เพราะว่า ลูกค้าคือสพฐ.ครับ หนังสือที่เรียนองค์ค้าพิมพ์ก็คือหนังสือเรียนฉบับกระทรวงเขาจะไม่ซื้อที่อื่นนั่นคือมีลูกค้าแน่นอนตายตัวครับ โรงเรียนในสังกัดสพฐ.สังกัดกระทรวงส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อหนังสือวิชาพื้นฐานหรือตัวแบบฝึกหัดจากองค์การค้าอยู่แล้ว ทั้งที่เป็นแบบนี้แต่องค์การค้ายังกลับให้ส่วนลดกับตัวแทนจำหน่ายสูงมากครับ นี่ครับคือการบอกว่าให้ส่วนลดแกนเดียวสูงถึง 18-30% คิดแล้วอยู่ที่ 360-600 ล้านบาทต่อปีเพื่อเอาไปขายในโรงเรียนที่ซื้อหนังสืออยู่แล้ว ไม่ต้องทำกระดาษการตลาดอะไรเลยครับ เสียฟรีๆครับ 360-600 ล้านบาทต่อปี ถามว่ามันจะเป็นอะไรที่ต้องตั้งส่วนลดให้ตัวแทนจำหน่ายสูงถึงขนาดนั้น สกสค ทำไปเพื่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นประธานบอร์ดสกคปล่อยให้ทำไปเพื่อ ถ้าเปลี่ยนใหม่สพฐ.หรือสสวท.จ้างพิมพ์เองแล้วไปให้ตัวแทนจำหน่ายขายแทนก็ได้ ไม่ต้องเสียค่าบริหารอีกต่อไปแบบองค์การค้าที่ทำ อยู่ ไม่ดีกว่าหรือครับท่านรัฐมนตรีที่นั่งฟังอยู่ด้วย หรือจะให้สพฐ.และสสวท.เปิดต้นฉบับให้เอกชน ไปพิมพ์เอง โดยมีเงื่อนไขเรื่องคุณภาพให้ดีให้ราคาถูกลงจ่ายค่าพิมพ์ลิขสิทธิ์คืนมาให้สพฐ.สพแบบนี้จะได้หนังสือคุณภาพดีราคาถูกลงได้ค่าลิขสิทธิ์อีก ไม่ดีกว่าหรือครับไปเสียอีกพันล้าน รัฐจะประหยัด งบซื้อหนังสือเรียนได้อย่างน้อยปีละ 300-600 ล้านบาทโดยไม่ต้องเสียเงินกินเปล่าแบบนี้ ท่านรัฐมนตรีคิดอย่างไร ประเด็นต่อไปครับท่านประธาน ไม่เพียงแค่เรื่องนี้ครับ แต่การประกวดราคาของกรมการจ้างพิมพ์หนังสือเรียนมันมีปลวกได้ยังไงครับ องค์การค้ากำหนดมีปัญหาครับ ปัญหาใหญ่คือการไปกำหนด TOR ที่กีดกันไม่ให้คู่แข่งรายใหม่เข้าไปแข่งขันกับรายเก่าเจ้าประจำที่ได้งานมานานหลายสิบปีฮะ ผ่านการหัวราคาล็อกสเปคให้เจ้าเดิมเสือนอนกินมาตลอดสุดท้ายคนที่ต้องแบกรับคือรัฐครับ ต้องเสียงบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนซื้อหนังสือเรียนแพงกว่าที่ควรจะเป็น และไม่มีคุณภาพครับ การกำหนด TOR แบบนี้มีมาตลอดทุกปีท่านรัฐมนตรีก็รู้ดีมองย้อนไปได้ครับ เพื่อเห็นตัวอย่างชัดๆนะครับ ผมขอย้อนไปปี 2556 เกิดกรณีการหัวและการล็อกสเปคการจ้างพิมพ์หนังสือเรียนครับ เป็นข่าวพอสมควรเนื่องจากในปีนั้น มีข้อพิพาทโรงพิมพ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่เป็นหน้าใหม่เข้ารับงานแข่งขันด้วย แต่ก็โดนกีดกันหลายทางเช่นกำหนด TR กำหนดคุณสมบัติผู้ประกอบ ผู้ประมูลอย่างไม่เป็นธรรม ที่ออกแบบมาเพื่อกีดกันผู้พิมพ์รายใหม่ ไม่ให้แข่งขันกับรายเดิมจนต้องมีการร้องเรียนไปศาลปกครองให้คุ้มครองชั่วคราวและสุดท้ายศาลก็ยืนยันไม่ให้นำสิ่งนี้มากีดกันให้คนอื่นมาแข่ง นี่ศาลทำมาแล้วครับแต่ มีเรื่องที่ก็คือพอแข่งได้ก็เจอเรื่องใหม่คือกำหนดสเปคกระดาษที่พิสดารล้ำลึก เฉพาะเจาะจงอีก ล้ำลึกยังไงเช่น กำหนดให้ใช้กระดาษปอนขาว40แกรมและกระดาษนิวปริ้นไฮไบรท์60แกรมที่ไม่ใช่กระดาษที่ใช้ทั่วไปตามทั้งตลอดประเทศไทยตามมาตรฐานมอก.ต้องมีการจัดชื่อโดยเฉพาะ ไอ้กระดาษปอนขาว80แกรมมีคุณสมบัติพิสดารตาม TOR ต้องนำเข้าจากต่างประเทศผู้ผลิตมีเจ้าเดียวคืออินโดนีเซียเท่านั้น และมีราคาประมาณ40 บาทต่อกิโลกรัม อันนี้ครับ วิเศษตรงไหนครับ หากใช้กระดาษปอนขาวทั่วไปตามมาตรฐานมอก.ที่ผลิตตามมาตรฐานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ70 แกรัมขายทั่วไปคืออันนี้ครับ สองอันนี้มันต่างกันตรงไหนฮะ ไม่ต่างกันเลย ทางขวามือ อันนี้ราคา30 บาทต่อกิโลกรัมครับอันนี้จากอินโดนีเซีย40 บาทต่อกิโลกรัมแต่ไปกีดกันให้ใช้อันนี้เฉพาะเจาะจงครับ ทำได้ยังไงครับ ผมจับเนื้อกระดาษดูนี่เนื้อแน่นกว่าด้วยนะครับ30 บาทต่อกิโลกรัมที่ขายในไทยเนาะ มากกว่านั้น เมื่อดูรายละเอียดการประกวดราคาจะพบว่าโรงพิมพ์รายเดิมมีการเสนอราคาที่ส่อหัวกันครับ โดยการเสนอราคาไม่ชนกัน นะครับ โดยเสนอราคาที่ ไม่ชนกันนะครับ23 กลุ่มจาก30 กลุ่ม ประธานโทษครับ ที่ ได้ไหม ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ พอรัฐมนตรีเข้ามา ดูแลนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของการประกวดราคา นั่นก็คือเปลี่ยนจากการ e-bidding เป็นการคัดเลือก แบ่งเป็นทั้งหมดหนังสือเรียนทั้งหมด150 เล่มเล่มละ30 กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มให้ผู้ประมูลนั้นประมูลได้เพียง1เล่ม แสดงว่าคนที่ประมูลนั้นจะไม่สามารถประมูลได้ทั้ง150 เล่มให้ราคาต่ำสุด แต่ให้เป็นเพียงแค่30 เล่ม การประมูล นะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วมีการ เราดูรายละเอียดการประกวดจะพบว่าโรงพิมพ์รายเดิมนะครับมีการส่อหัวกัน โดยการเสนอราคาไม่ชนกันเลยทั้งหมด30 กลุ่มครับรวมเป็นทั้งหมด750 ล้านบาทพูดง่ายๆคือกลุ่มหนึ่งมีหนังสือ5เล่ม บังเอิญมากๆนะครับโรงพิมพ์รายเก่านี้ประกวดราคาคนละเล่มเป๊ะพอดีครับ หลบกันเรียงสวยกว่า150เล่มครับ นอกจากหลบกันยังเสนอราคาที่ต่ำกว่าราคากลางระดับที่ใกล้เคียงกัน ทุกเจ้าเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางประมาณ 3-5% ในขณะที่โรงพิมพ์ไม่ได้หัวกับเขาเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางถึง 12-15% พูดได้ง่ายครับว่าปี 67 หากประกวดเป็นไปตามแข่งขันที่ควรจะเป็นงบพิมพ์หนังสือที่ตั้งลดได้อย่างน้อย 10% หรือประมาณ100 ล้านบาทครับ นอกจากนั้น กรมบัญชีกลางเคยมีหนังสือตอบว่าการประกวดราคาแบบแบ่งกลุ่มดังกล่าวของสกสค.ยังขัดกับหลักการตามในมาตรา 8 วรรค 1 อนุ 2 แห่งพรบการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารงานภาครัฐพ.ศ. 2560 อีกด้วยครับ มาถึงปี 2568 ยังคงมีปัญหากีดกันแข่งขันไม่โปร่งใสมากมายครับ ตั้งแต่ที่การต้องยกเลิก TOR รอบแรกไปเพราะมีปัญหาทางเทคนิค มีคนส่งราคาทันเจ้าเดียวสุดท้ายกลับมาประกาศใหม่ไม่ยอม EV Bidding ครับ แต่ให้มีการใช้แบบคัดเลือกแทน โดยจะใช้วิธีการใช้คะแนนและล็อกด้วยสเปคกระดาษเหมือนตอนปี 66 ครับ สรุป องค์การค้ามีความเป็นอะไรเหรอครับที่จะต้องพยายามอย่างมากไม่ให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรม ทั้งที่การแข่งขันจะทำให้รัฐประหยัดงบได้หนังสือที่มีคุณภาพครับ ประเด็นสุดท้ายครับ เรื่องการควบคุมคุณภาพ เรื่องนี้สำคัญครับ องค์การค้าจะต้องซีเรียสตรวจสอบให้ส่งหนังสือเรียนที่มีคุณภาพ ส่งถึงมือนักเรียน ปกต้องกันน้ำหมึกพิมพ์ได้ตามกำหนด แต่แทน องค์การค้าจะตรวจสอบเข้ม แต่ เรื่องนี้ กลับใช้มาเป็นเครื่องมือในการกีดกันผู้แข่งขันรายใหม่แทน และไม่ลงโทษคนพิมพ์ที่มีคุณภาพครับ โดยสิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือ เรื่องปกหนังสือครับ ปกติโรงพิมพ์จะต้องพิมพ์หนังสือกับปกใช่ไหมครับท่านประธาน แต่กรณีหนังสือเรียนจากองค์การค้ากับมีการแยกพิมพ์กันระหว่างการพิมพ์ปกหนังสือครับ การจ้างพิมพ์หนังสือนี้เนี่ยผู้พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ปก แต่พิมพ์เนื้อหาไส้ในกับเย็บเล่มปกและเคลือบปกหนังสือเท่านั้น ส่วนปกฝั่งองค์การค้า ที่จะนำไปจ้างปกมาแยกแล้วส่งตัวหนังสือพร้อมไฟล์ต้นฉบับให้โรงพิมพ์และมาใส่เนื้อหาครับ เคลือบปกตาม TOR และเย็บเล่มออกมาเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ การแยกส่งปกนี้ ทำให้ปัญหากับโรงพิมพ์เพราะหากส่งไม่ครบ โรงพิมพ์ก็จะพิมพ์หนังสือได้จำนวนส่งให้ครบไม่ได้ที่ให้โรงพิมพ์ใหม่เข้ามาเจอปัญหาปกไม่ครบครับปกบางส่วนเสียหายพอเป็นแบบนี้ทำให้ไม่สามารถส่งหนังสือได้ตาม TOR ก็ถูกอ้างเป็นเงื่อนไขว่าส่งงานไม่ครบตามสัญญาต้องเป็นคดีความกับองค์การค้าทั้งที่องค์การค้าต้องไปจัดการกับคนที่ทำหน้าที่ส่งปก การเคลือบปกหนังสือเรียน มีปัญหาที่สำคัญก็คือ มีการตรวจพบว่าหนังสือเรียนจำนวนมาก ที่ออกไปปีก่อนๆไม่ได้เคลือบปกตาม TOR กำหนดครับ โดย TOR กำหนดให้ต้องมีการเคลือบพิมพ์ฟิล์มพลาสติกด้านที่จะให้ปกขาดยากและกันน้ำได้ดีแต่ ตัวปกหนังสือกรณีจัดจ้างปี 2556 66 ครับ เมื่อมีผู้นำตัวอย่างหนังสือไปส่งแลบที่สถาบันวิชาเทคโนโลยีภาพถ่ายและการพิมพ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์วิทยาลัยทดลองด้วยวิธีการเผาและฉีกเนื้อปกพบหนังสือที่ควรต้องมีการเคลือบพิมพ์พลาสติกด้านไม่ได้พิมพ์ตามจำนวนที่วางไว้กว่า85% ของกลุ่มตัวอย่างท่านประธานครับ นี่คือตัวอย่างของปกหนังสือนะครับในปีการศึกษา 2566 ครับ อันนี้เป็น ระดับมัธยมนะครับ นี่ระดับมัธยมนะครับนะฮะ ปกจะต้องมีการเคลือบเขาเรียกว่าพลาสติกด้าน ปกจะไม่ฉีกขาดและน้ำจะไม่สามารถที่จะซึมได้ อันนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นของระดับประถม นะครับเหล่านี้นะครับ เป็นที่พิมพ์ได้ถูกต้อง นะครับได้ ผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าการฉีกปกนะครับไอ้ที่เคลือบพลาสติกด้านนั้นการฉีกนั้นจะฉีกยากกว่า นะครับ จะมีตึกๆนะฉีกยากนะครับ จะยากกว่านะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปกที่ไม่ได้เคลือบพลาสติกด้านนะครับจะสามารถฉีกที่ง่ายกว่าครับ ฉีกกี่ครั้งก็ง่ายกว่าครับ ฉีกกี่ครั้งก็ง่ายกว่าครับนี่คือความกันทนไม่ได้คุณภาพอันนี้ฉีกยากกว่า เห็นไหมครับเห็นนะต้องใช้แรงมากกว่า นี่คุณภาพไม่ได้สิ่งถูกต้องกับสิ่งไม่ถูกต้องท่านรัฐมนตรีทำอะไรอยู่ครับ ท่านประธานครับ โดยเฉลี่ยต้นทุนการเคลือบพลาสติกนะครับจะแพงกว่าการเคลือบปกในลักษณะคล้ายๆกันกับปกมัธยมดังกล่าวนะครับไอ้ที่ถูกต้องจะแพงกว่า2 บาท นะครับ ถ้าเรา ตีตามสัดส่วนที่คิดออกมาว่าปี11องค์การค้าจะโดนโกงเท่าไหร่คิดได้ทั้งหมด 30-40 ล้านต่อปี มีการส่งจดหมายร้องเรียนไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่มพูนชิดชอบที่นั่งเป็นประธานบอร์ดสกสค.อยู่ครับ แต่จนถึงวันนี้ ไม่มีการจัดการกับโรงพิมพ์เหล่านี้ จนถึงตอนนี้ ก็ยังรับงานได้ต่อไปท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ท่านทำเฉยอยู่ได้อย่างไรครับ ถ้าท่านไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ท่านต้องพิสูจน์ตัวเอง และจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ ท่านประธานครับ สรุปนะครับ รัฐบาลใช้งบประมาณในการจัดซื้อหนังสือเรียนไปทั้งหมดปีละเกือบ9ล้านบาท เฉพาะการจัดซื้อหนังสือที่รัฐพิมพ์เองก็ยังใช้เงินกว่า 2,000 ล้านบาท แต่จะมีประโยชน์อะไรครับ ที่ให้องค์การค้าสกสค.ทำหน้าที่นี้ต่อไป ในเมื่อรายได้ที่ขายหนังสือไม่ได้เข้าเป็นรายได้รัฐแผ่นดินอยู่แล้ว นะครับ แถมการบริหารโดยองค์การค้าก็ไม่ได้ทำให้รัฐได้ประโยชน์แถมเสียงบประมาณแพงเกินกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับแบบนี้หากรัฐให้สพท.จ้างพิมพ์เองหาตัวแทนจำหน่ายเองหรือจัดซื้อหนังสือจากเอกชนที่พิมพ์หนังสือตามหลักสูตรไม่เป็นประโยชน์กว่าหรือครับ และ การกระทำของสกสค.ก็ขัดกับมติคณะรัฐมนตรีปี 2556 ที่คณะกรรมการพิจารณาสิทธิพิเศษหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับให้สิทธิพิเศษกับโรงพิมพ์ส่วนราชการ ได้จ้างพิมพ์ของรัฐว่าจะต้องไม่เป็น ไปส่งงานพิมพ์ให้เอกชนรับช่วงต่อในขณะในหน้าค้ากำไร ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการที่องค์การค้านั้นทำอยู่ ต่อขณะนี้นะครับ ท่านประธานครับ รัฐอาจประหยัดงบได้ถึง1,000 ล้านบาทหากรัฐจ้างพิมพ์และส่งเองไม่ผ่านตัวกลาง การประกวดราคาจริงๆไม่ล็อก TOR ผู้ชนะได้เสนอราคาสูงสุดได้ราคาถูกลง 15% จากราคากลางประหยัดได้ถึง150ล้านบาท กำหนดราคากลางลดลงตามราคากระดาษที่ลดลงประหยัดได้ถึง150ล้านบาท ไม่เสีย ค่าโง่ปกไม่ตรงปกไม่สิ้นเปลืองปีละ40ล้านบาทเปลี่ยนจากตัวแทนจำหน่ายเป็นจ้างหนังสือให้โรงเรียนประหยัดได้ถึง360ถึง600ล้านบาท ถ้าทำอย่างนี้ไม่ต้องให้สกสค.เป็นผู้บริหารจัดการจ้างพิมพ์หนังสือเอง รัฐประหยัดเงินได้นับพันล้านบาท ผมขอให้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบ69ได้กรุณาพิจารณาตรงนี้ ให้ตัดงบตรงนี้ครับ ผมขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้โปรดนะครับไปจัดการทำเรื่องนี้ให้โปร่งใส อย่าให้ต้องมีการอภิปรายอีกในสภาแห่งนี้ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ